นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญสุขสวัสดีไปยังท่านผู้สนใจใคร่ในการตกแต่งชีวิตจิตใจของตนให้งดงาม ด้วย คุณงามความดีหลายช่องหลายกิจกรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ ยะถาปิปุพพราสิมหา กยิรามาลาคุเนพหู เอวังชาเตนะมัจเจนะ กัตตพังกุสลังพหุง จำได้ไหมคาถานี้ ยะถาปิแม้ฉันใด นะฮะยะถาปิปุพราสิมหาแปลว่าจากกองดอกไม้ กยิราแปลว่ากระทำ มาลาคุเน ชนิดดอกไม้พหูแปลว่ามาก ใครเป็นผู้กระทำชนิดดอกไม้ให้มากๆก็ช่างดอกไม้ นะพระพุทธเจ้าตรัสเปรียบให้ฟังว่า เมื่อเอากองดอกไม้ต่างๆที่เราเห็นเนี่ย เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ถ้าจะให้ พวกช่างดอกไม้มาจัดเนี่ยเอากองดอกไม้ให้หลายชนิด หลายสี บางชนิด ก็ เน้นสีเข้มสีอ่อนสีเบาสีสบาย บางชนิดก็เน้นกลิ่น สีอาจจะไม่โดดเด่น แต่ไปโดดเด่นที่กลิ่นบางชนิดก็ได้ทั้งสี และกลิ่น นะอันนี้ก็คือมีกองดอกไม้ให้ บอกช่างดอกไม้ว่า ท่านทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นมาหลายๆแบบ นะให้น่ายินดี ให้เห็นแล้ว ชวนให้เกิดความยินดี ถ้าจะนำไปไหว้ไปบูชาก็ จิตใจน้อมได้ดีท่านทำให้เต็มที่อย่างนี้ ช่างดอกไม้ผู้ฉลาด ก็สามารถที่จะไปเลือกเอา ชนิดดอกไม้ต่างๆ ที่ยังไม่ได้เรียงไม่ได้ร้อยไม่ได้จัดใดๆเนี่ย เอามาจัดโดยวิธีหลากหลาย ทั้งร้อย ทั้งกำ ทั้งเป็นพวงเป็นผู้เป็น ปักนะปักแจกันอะไรอย่างนี้นะ ก็ทำได้หลากหลายชนิดออกมานางงามทีนี้ นะหน้าที่ของช่างดอกไม้ก็ต้องทำให้มากชนิด ถ้าทำแบบเดียวๆมันก็จะดูเจิดๆใช่ไหมนี่เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูสักพวงแล้วกัน นี่ ไม่ใช่ดอกไม้จริงหรอกแต่ว่าเป็นสื่อเฉยๆเนาะ นี่ก็เกิดมาจากไอเดียของช่างที่เขา ทำพวกนี้แหละร้อยดอกไม้ร้อยพวงมาลัย ถ้าลองให้เราผู้ไม่เคยมีความสามารถไปทำดูสิ มันจะออกมาแบบไหน <laughs> เละเลยเนาะ แต่เขาทำเนี่ยมันมีหลายสีหลายแบบมีแซมมีแทรก นะไอเดียออกมาก็งาม นะแล้วมีชื่อต่างๆด้วยเนาะ มีชื่อภาษาของพวกเขานั่นแหละอันนี้เปรียบให้ฟัง ก็ทำออกมาได้งามหลายชนิด แต่ตรงนี้ก็เป็นเพียงอุปมาอุปไมยที่พระพุทธเจ้าสอนคือเอวัง ฉันนั้นเหมือนกัน ชาเตนะ ผู้ที่เกิดมาแล้วอันบุคคลผู้เกิดมาแล้ว ชาเตนะเนี่ย ไหนใครเกิดมาแล้วล่ะ ก็ที่นั่งอยู่นี่แหละเกิดมาแล้ว มัจเจนะ ตามศัพท์แปลว่าสัตว์เนี่ยนะ สัตว์ผู้เกิดมาแล้ว แต่ทำไมท่านใช้คำว่ามัจเจนะ ก็ผู้เกิดขึ้นมาแล้วจะไม่ตายไม่มีไง สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะต้องตายเป็นสภาพ นะ เอวังชาเตนะมัจเจนะกัตตพัง พึงกระทำกุศลัง ซึ่งกุศล พระหง ให้มากชนิด นะจึงเอามาต่อกัน ว่า บุคคลผู้เกิดมาแล้ว จากกรรมแล้วก็จะตายเมื่อหมดกรรม ตายแล้วก็จะต้องไปต่อตามกรรมเนี่ย นะซึ่งเกิดมาแล้วต้องตายเป็นสภาพ ควรกระทำกุศลให้มากชนิด นะควรกระทำ ควรเลือกหาเอางี้ถ้าจะพูดให้เหมือนกับอุปมาก็ ควรเลือกหากิจกรรมทั้งหลาย ที่จะทำให้เกิดกุศล ให้มาก หลากชนิดกิจกรรม อย่าเอาชนิดเดียว อย่าเอาแต่ทาน แต่ศีล แต่ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวมันไม่มากชนิด นะฮะก็ควรจะเลือกหากิจกรรมที่ดีๆที่จะเป็นกุศลเนี่ย มาตกแต่งชีวิตของตนให้งดงามฉันนั้น ให้งดงามเหมือนกับ ช่างดอกไม้ที่เลือกดอกไม้เอามาจัด เป็นชนิดดอกไม้ต่างๆกิจกรรมในโลกนี้มันก็เยอะแยะมากมายเราก็ไปเลือกไปดึงหา กิจกรรมต่างๆเอามาตกแต่งชีวิต อย่างตอนนี้เราก็กำลังจะได้ตกแต่งชีวิตด้วยกิจกรรมการ บูชา ที่ตัวอย่างในคัมภีร์เนี่ย ดอกไม้ดอกเดียวก็เคยมี3ดอก2ดอก5ดอกเคยมี บางคนก็ไม่มีสักดอกนะเดินไป เห็นมันอยู่บนต้น อยู่บนต้นไม้นี่แหละ นะมนสิการถึงเจดีย์ถึงสิ่งที่ควรบูชา แล้วก็มองไปที่ต้นไม้ต้นนั้นที่มีดอกบานสะพรั่งเนี่ยน้อมเลย นะน้อมบูชาพระเจดีย์ด้วยดอกไม้นี้ไม่เด็ดเลยเนี่ยนะ ไม่ต้องไปเด็ดมาเลยด้วยซ้ำแบบนี้ก็มีเคยทำนะ ในแบบใน ตัวอย่างของพระสงฆ์ในพระไตรปิฎกที่ท่านบันทึกไว้ให้ศึกษาตาม นะวันนี้เราก็ วันอะไร ขึ้น แรม8 ค่ำไม่ใช่ขึ้นแรม8 ค่ำเดือน 12ก็ที่จริงก็เข้าเขตฤดูหนาวเต็มๆนั่นแหละนะ ฤดูก็เรียกว่าฤดูหนาว อากาศวันนี้ก็ ถือว่าไม่หนาวมากหรอกนะแต่ว่าคนขี้หนาวเนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะ ต้องโดนลมต้องโดนความเย็น ก็มีผลได้นะเพราะฉะนั้นก็ ปรารภเล็กน้อยก็แล้วกันเนาะ นะเราก็ มีดอกไม้ จัดไว้สวยงาม นะ ทีมจัด ตรงนี้ก็ ป่วยเลย <laughs> นะบางคนก็ไม่ป่วยก็มาร่วมด้วย บางคนป่วยมาไม่ได้ จัดเสร็จแล้วก็ป่วย ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับจัดดอกไม้หรอกนะป่วยเพราะเรื่องอื่น อย่าไปบอกว่าจัดดอกไม้เป็นเหตุให้ป่วยนะ มันพูดเหตุไม่ตรงกับผลนะ อ๋อไปฉีดวัคซีนใช่ไหม ไปฉีดโควิดเข้าตัว <laughs> เข็มที่สอง <laughs> เนาะ ก็ไม่ได้ติดตามข่าวนานแล้วแหละไอ้เรื่องนั้นนะเพราะว่า เราไม่ได้ไปไหนมาไหนบ่อยๆเนาะ ก็อยู่แต่กับที่ ก็เลยไม่ต้องไป กังวลมากมายแต่ถ้าจะต้องไปก็ต้อง ใส่ใจอยู่เหมือนกันนะ มันก็ยังมีปัญหาอยู่เป็นปัญหาต่อชาวโลก แม้ว่า จะเริ่มคลี่คลายลงไปพอสมควร แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า จะดูเบาได้เหมือนไข้หวัดนะ ขนาดไข้หวัดที่ไม่อันตรายแล้วตอนนี้เนี่ยนะ ก็ไม่มีใครอยากเป็นหรอกเป็นทำไมเป็นแล้วมันไม่สะดวก นะไม่ตาย ไม่กินยาก็ยังหายได้นะ นอนพักผ่อนเยอะๆนะดูแลตัวเองดีๆกินอาหารมีประโยชน์ออกกำลังกายนิดหน่อย ฟื้นฟูกำลังกายก็หายได้นี่คือไข้หวัด แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นก็ยังไม่มีใครอยากเป็นหรอก ก็ จัดดอกไม้ไว้ให้แล้วหลายคนช่วยกัน ก็ได้รูปแบบสีสันแปลกตาสวยงาม อนุโมทนาด้วย นะ เพราะฉะนั้นเรามีเครื่องบูชาแล้วเราก็จะได้ทำการบูชากัน เป็นการตกแต่งชีวิตให้งดงาม นะเพิ่มเติมบุญกุศลที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าดูหมิ่นว่าเล็กน้อยนะสั่งสมบุญทีละหน่อยก็เต็มได้ เต็มบุญย่อมมีสุขอย่างที่ว่าแจกดอกไม้เนี่ยนะครับ แจกกันเดี๋ยวผมเอานี่แล้วกัน นี่สักพานหนึ่ง นี่สักพวงหนึ่ง ไม่มีก็ ไม่ได้มีดอกไม้ก็ดอกบัว10 นิ้ว กับสำรวมกายวาจาใจตัวนี้สำคัญ แล้วก็มนสิการถึง คุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้นนะคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เน้นๆก็คุณของพระพุทธเจ้าเพราะว่า เจดีย์เนาะ ก็เช่นเคยเราก็มีเจดีย์ให้ใจน้อมถึง3เจดีย์ด้วยกัน เจดีย์ที่ เรียกว่าใหญ่ที่สุดก็คือพระสารีริกธาตุ ที่เราเห็นอยู่บนยอดเศียร ของพระพุทธรูปนั่นแหละ มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่2ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งหนึ่งก็อยู่บนตุ่มทองทองที่อยู่บนยอดเลย ตำแหน่งหนึ่งก็อยู่ใต้เลย ตอนที่ไปดูให้ช่างเขา ทำพระพุทธปฏิมานี้ให้ นะเขาก็คว้าน เป็นหลุมลงไป นะเพื่อเราจะได้ ประดิษฐานพระสารีริกธาตุข้างใน นะ แล้วก็ไอตัวตุ่มทองนะก็มีเจ้าภาพ ที่ปรารภบูชาจะให้เหมือนที่อินเดียนั่นแหละ ว่าเราดูรูปพระพุทธเมตตาแล้วมีตุ่มแบบนั้นอยู่ด้วย นะก็จะเจตนาจะทำเพื่อสื่อถึง ก็ได้ประดิษฐานพระสารีริกธาตุ2จุด ก็เรียกว่าธาตุกเจดีย์หรือสรีระเจดีย์นะ ส่วนองค์พระพุทธปฏิมาก็เป็นอุเทสิกเจดีย์เจาะจงพระพุทธเจ้า เจาะจงพระคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็ต้นโพ ก็เป็นปริโภคเจดีย์3เจดีย์ด้วยกัน นะ สำรวมกายวาจาเป็นที่ตั้ง มนสิการถึงคุณเป็นตัวขับเคลื่อน นะถ้ายังมนสิการไม่เป็นก็ตั้งไว้ที่สำรวมกายวาจาใจ ก็ยังดีนะยายนะเข้าใจไหม หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะการังกโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยโสภควา
โยโสภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
เป็นพระอรหันต์
เป็นพระอรหันต์
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
ภควันตัง
ภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมัญจา
ธัมมัญจา
สังฆัญจา
สังฆัญจา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์
พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ขอกราบนอบน้อมบูชา
ขอกราบนอบน้อมบูชา
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งผู้ทรงเสียสละ
ผู้ทรงเสียสละ
สั่งสมบารมี
สั่งสมบารมี
นับภพชาติไม่ถ้วน
นับภพชาติไม่ถ้วน
จนสามารถตรัสรู้
จนสามารถตรัสรู้
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงกล้าว
แด่พระบรมสารีริกธาตุ
แด่พระบรมสารีริกธาตุ
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งได้บรรจุไว้
ซึ่งได้บรรจุไว้
ในองค์พระพุทธปฏิมา
ในองค์พระพุทธปฏิมา
ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
อยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
อยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ด้วยเครื่องอามิสบูชาทั้งหลาย
ด้วยเครื่องอามิสบูชาทั้งหลาย
ที่ได้จัดเตรียมไว้ดีแล้ว
ที่ได้จัดเตรียมไว้ดีแล้ว
อย่างประณีตอลังการ
อย่างประณีตอลังการ
พร้อมทั้งการปฏิบัติบูชา
พร้อมทั้งการปฏิบัติบูชา
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม
ขอให้การน้อมบูชา
ขอให้การน้อมบูชา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าเจริญงอกงาม
ให้ข้าพเจ้าเจริญงอกงาม
ในพระสัทธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในพระสัทธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
สามารถอบรมไตรสิกขา
สามารถอบรมไตรสิกขา
เพื่อรู้แจ้งอริยสัจธรรม
เพื่อรู้แจ้งอริยสัจธรรม
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
และเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลาย
และเหล่าพระอริยสาวกทั้งหลาย
ในกาลนั้นไม่เนิ่นช้า
ในกาลนั้นไม่เนิ่นช้า
ตราบใดที่ข้าพเจ้า
ตราบใดที่ข้าพเจ้า
ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ
ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ให้ได้เกิดในประเทศอันสมควร
ให้ได้เกิดในประเทศอันสมควร
ห่างไกลจากคนพาล
ห่างไกลจากคนพาล
มีกัลยาณมิตร
มีกัลยาณมิตร
ชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พึงเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน
พึงเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน
น้อมรับคำแนะนำที่ดี
น้อมรับคำแนะนำที่ดี
โดยง่ายทุกเมื่อ
โดยง่ายทุกเมื่อ
อย่าได้ประสบพบเจอ
อย่าได้ประสบพบเจอ
กับคำว่าไม่มี
กับคำว่าไม่มี
ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
ในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
ในการเจริญกุศลธรรม
ในการเจริญกุศลธรรม
กายวาจาใจนี้
กายวาจาใจนี้
อย่าได้เข้าไปกระทบกระทั่ง
อย่าได้เข้าไปกระทบกระทั่ง
ต่อผู้หนึ่งผู้ใด
ต่อผู้หนึ่งผู้ใด
ในการไหนๆเลย
ในการไหนๆเลย
ได้ฟังพระสัทธรรม
ได้ฟังพระสัทธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆด้วยเถิด
โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางใดๆด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา
เท
วมโนสานังพุทโธภะคะวาติ
สวาก
ขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ
สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยติทาง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภะคะวะ
โต
สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชริกรณิ
โย
อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ
อิติปิโสภะคะ
วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ
สวาก
ขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ
สุปฏิ
ปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวก
สังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยติทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภควต สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเน
ทากิเนโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรัง
เกตังโลกาสติ
สยันโตโพ
ทิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโมคะเรอภิเสเกสาภพุท
ธานัง
อาคาปะโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทาคีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคีนังปทาคีนังมโนกัมมังปณิติเตปทาคีนาปทาคีนานิกตวานรพันธเต ปทาคิเน
วาตปฏิอาทิโจรติ
มาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปติชายีตปฏิพระมโนอาตสัพพามโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาทิวาตปฏิอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปฏิชายีตปฏิพระมโนอาทัสสัพพามโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสา
ทิวาตปฏิ
อาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปฏิชายีตปฏิพระมโน อัตถสัพพมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสา เตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
สาธุ
สาธุสาธุ
กิจกรรมทั้ง การฟังธรรม การบูชาด้วย อามิสบูชาสู่ปฏิบัติบูชา ในวิธีมนสิการถึงพุทธานุสติ ก็สำเร็จลงด้วยดีนะ ต่อไปก็อุทิศส่วนกุศล ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญกุศล
ขออุทิศส่วนบุญกุศล
ในการนอบน้อมบูชาสักการะ
ในการนอบน้อมบูชาสักการะ
พระเจดีย์ทั้งสาม
พระเจดีย์ทั้งสาม
และกุศลทั้งหลาย
และกุศลทั้งหลาย
อันเป็นไปในทานศีลภาวนา
อันเป็นไปในทานศีลภาวนา
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีตชาติ
และปัจจุบันชาติ
และปัจจุบันชาติ
ตลอดถึงเทวดาทั้งหลาย
ตลอดถึงเทวดาทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาอยู่ในบริเวณนี้
ที่ปกปักรักษาอยู่ในบริเวณนี้
พร้อมทั้งท้าวสักกะเทวราช
พร้อมทั้งท้าวสักกะเทวราช
ท้าวจาตุมหาราชิกา
ท้าวจาตุมหาราชิกา
พญายมราช
พญายมราช
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
และอบรมไตรสิกขา
และอบรมไตรสิกขา
เพื่อความพ้นจากทุกข์
เพื่อความพ้นจากทุกข์
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเถิด
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
มิ สว
ากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสา
มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา
มิ สาธุสาธุสาธุ